วันนี้ก็จะพาชมอีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้ก็ถือว่าที่เด็ดมากในช่วงปีใหม่ครับผมมีความพิเศษอะไรกันมาดูกันครับผมครับ ชุดนี้ครับทำไมถึงว่าที่เด็ดครับผมครับได้ power ไปด้วย 1 แท่น 600 CR ครับเป็น power ที่มี cross ในตัวแล้วครับไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่ม power ตัวเดียวสามารถ แบ่งเบสแบ่งกลางได้เลยครับและสรรพคุณพิเศษการใช้งานง่ายๆครับ แค่จาก mix ไปหา power ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับถือว่าง่ายมากสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ mix เรา ฟังก์ชันยังครบไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเอฟเฟกครับมีมาใน mix ครบทุกอย่าง ฟังก์ชัน EQ ครับไม่ต้องมี EQ ข้างนอกอันนี้เรามี EQ ให้แล้วครับผมครับฟังก์ชันบลูทูธเปิดเพลงแบบไร้สายครับไม่ต้องเปลี่ยนเพลงนี้ครับเปลี่ยนเพลงหน้าโทรศัพท์ก็ได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันตู้ที่มีความพิเศษหลายอย่างครับผม1ครับเทอร์โบ15 นิ้วครับผมครับได้พลังเสียงที่หนักแน่นทรงพลังครับผมครับสุดยอดมากสำหรับเทอร์โบพร้อมด้วยตะแกรงปั๊มครับสวยๆงี้ไปเลยฟีเจอร์กันฝุ่นไปเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับงานตู้เราเป็นงานไม้อัดทั้งหมดใช้งานทนทานแน่นอนครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็นคอลัมน์ 6.5 นิ้วในตู้มี 3 ดอกครับผมสำหรับ 6.5 นิ้วพร้อมด้วยแหลมอีก 1 ดอกครับผมครับฟังก์ชันก็สวยงามครับนี่ตะแกรงปั๊มทั้งคู่ไว้เป็นเบสเป็นกลางตะแกรงปั๊มทั้งคู่อีกต่างหากงานตู้เรายังเป็นงานไม้อัดอีกต่างหากครับแล้วตัวนี้สามารถใส่ขาตั้งได้ด้วยเพราะว่าข้างล่างเรามีเบ้าเสียบให้ด้วยอีก 1 ชุดครับผมครับชุดนี้เราแถมอุปกรณ์ให้ทุกอย่างไว้เป็นอุปกรณ์สายลำโพงสายสัญญาณครับไปถึงบ้านครับลูกค้าแค่เสียบปลั๊กเล่นได้เลยครับราคาแค่ 22,500 บาทเท่านั้นครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ก็จะพามาดูความง่ายของการใช้งานครับผมครับ1ครับผมครับ จาก mix ครับมาหา power ครับมาหา power ง่ายๆครับแค่2เส้นแค่นี้เองครับผมครับ2ครับ จาก power ไปหาตู้ครับ แต่ในชุดเราจะ mark ให้ทั้งหมดว่าเป็นกลางเป็นเบส mark ให้ทั้งหมดสำหรับในชุดของเราครับการเข้าตู้ก็ง่ายไหมครับนี่เบสเข้าเบส กลางเข้ากลางแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับชุดนี้ครับผมครับการเปิดเพลงมาง่ายๆครับผมครับ อันนี้เราก็เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับไปเปิดกันครับผมการเปิดครับเนี่ยอันแรกห้ามลืมครับนี่ master ครับเล่นมาก่อนศูนย์ก่อนครับผมครับอันนี้ก็เป็นระบบบลูทูธหลายคนสงสัยชุดนี้ครับนี่ตรงนี้ต้องดูตรงนี้หน่อยนะครับผมครับถ้ากดลงครับจะเป็นระบบสายสัญญาณตรงนี้นะครับผมครับถ้ากดขึ้นจะเป็นระบบบลูทูธครับผมครับนี่ต้องดูสวิตช์ตรงนี้ด้วยครับผมบางคนเชื่อมบลูทูธแล้วไม่ดังไม่ดังโทรมาถามบ่อยครับนี่ปุ่มนี้แหละครับผมครับได้2ระบบครับผมไป
ของแท้ของแท้แท้วะเฮ้ยแกนี่นั่นของแท้แท้วะ แกนะโททีนะแกนะเทพูดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกนะโททีนะแกนะเทพูดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกนะเทจริงแถวบ้านก็ดังดังจริงเอาไปเลยจะกระโปงลิงของแท้บอกไปเลยนะของ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะเอ้าของแท้ของแท้แกนี่นั่นนะของแท้แท้วะเอ้าของแท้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 แท้ ว้าวแกนี่นะของแท้แท้วะ กูน่ะของจริงนะกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูจะถีบแน่กูจะถีบแน่ ทีบหน้าก็ไม่แน่เอ้าของแท้มึงก็ดูไว้กูก็ของแท้ของมึงก็ดูไว้เอ้า ของจริงไหมเรามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมารั่ว คนกระโทกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมากระแทกเอาถีบหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกเอาฟันหน้าแล้วก็โยกไปกระแทกฟันหน้าแล้วก็รุ่นไปกระแทกกระเจาะแล้วก็เจาะแล้วก็แทกกระโทกกระทากระโทกกระแทก เอ้าของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะ
โอ้มันมากชุดนี้ก็หึมเลยครับผมวันนี้ผมก็เปิดอยู่ที่โล่งแจ้งครับว่ามันเป็นยังไงเสียงชุดนี้ครับชุดนี้ครับราคา 22,500 เท่านั้นครับผมครับเบส15 นิ้ว 2 กลาง 6.5 นิ้ว 2 ครับ Power AB 601 แท่นครับผมมิก 1 ตัวฟังก์ชันครบ EQ Effect ครบในตัวครับผมคุณครับผม